สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับช่องปอนด์ บ้านยูทูป พบกับท่านผู้ชมวันนี้ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับเวลา สิบเอ็ดนาฬิกานะครับ เมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับ กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยได้ขึ้นข่าวทางเพจนะครับ บอกเร่ง สำรวจความเสียหายช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะครับในระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงสิบห้า กุมภาพันธ์ หกสิบหก ที่ผ่านมามี เก้า จังหวัดได้รับความเสียหายจากพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงนะครับก็ตามที่กรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศเตือนมาหลายฉบับแล้วนั้นว่าประเทศไทยของเราจะได้รับอิทธิพล จาก อากาศแปรปรวนในช่วง สิบสี่ถึงสิบเจ็ด กุมภาพันธ์ หกสิบหก ครับโดยจะมีความกดอากาศสูงแผ่ลงมาจากประเทศจีน และก็มากระทบกับอากาศร้อนชื้นและลมฝ่ายต่างๆที่มีอยู่ในประเทศไทยทำให้เกิดฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงเป็นบางพื้นที่นะครับจากนั้นก็จะ อากาศหนาวเย็นลงนะครับปรากฏว่า ได้รับความเสียหายภาคเหนือสองจังหวัดนะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือเสียหายเจ็ดจังหวัดนะครับบ้านเรือนได้รับความเสียหายนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลทั้งหมดจาก เพจกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยที่รายงานข่าวนี้เมื่อเวลา สิบนาฬิกาหนึ่งนาทีที่เพจ กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยดีดี พี เอ็ม จะแนบลิงก์ไว้ให้ท่านผู้ชมอ่านเองที่คอมเมนต์แรกนะครับภาคเหนือสองจังหวัดที่ได้รับความเสียหายนะครับ ก็มีห้าอำเภอหกตำบลเจ็ดหมู่บ้านบ้านเรือนได้รับความเสียหายสิบห้าหลังครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือรวมเจ็ดจังหวัด มีสิบสามอำเภอยี่สิบตำบลยี่สิบหกหมู่บ้านบ้านเรือนได้รับความเสียหายหนึ่งร้อยหกสิบหกหลังครับ เก้าจังหวัดที่ได้รับความเสียหายก็ได้แก่นะครับ จังหวัดอุตรดิตถ์ เชียงรายนะครับ กาฬสินธุ์ อำนาจเจริญศรีสะเกษยโสธรสุรินทร์มหาสารคามและอุบลราชธานี รวมสิบแปดอำเภอยี่สิบหกตำบลสามสิบสามหมู่บ้าน บ้านเรือนประชาชนเสียหายหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดหลังนะครับ ก็ภาคเหนือนะครับสองจังหวัดห้าอำเภอหกตำบลเจ็ดหมู่บ้านเสียหายสิบห้าหลัง เชียงรายครับ สี่อำเภอได้แก่อำเภอเวียงชัย อำเภอเวียงเชียงรุ้งอำเภอดอยหลวงและ อำเภอเมืองเชียงรายนะครับ รวมห้าตำบลห้าหมู่บ้านนะครับจังหวัดเชียงรายจังหวัดอุตรดิตถ์ครับ หนึ่งตำบลนะครับ ในเขตอำเภอ ทองแสนขันหนึ่งตำบลสองหมู่บ้าน บ้านเรือนประชาชนเสียหายสิบห้าหลังนะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเจ็ดจังหวัดสิบสามอำเภอยี่สิบตำบลยี่สิบหกหมู่บ้านหนึ่งร้อยหกสิบหกหลัง ก็มีกาฬสินธุ์สองอำเภอก็คือที่อำเภอห้วยผึ้ง และอำเภอดอนจานรวมสองตำบลสองหมู่บ้าน บ้านเรือนได้รับความเสียหายสามหลังนะครับ อำนาจเจริญสามอำเภอได้แก่อำเภอลืออำนาจ อำเภอหัวตะพานอำเภอเมืองอำนาจเจริญรวมสี่ตำบล สี่หมู่บ้านบ้านเรือนเสียหายเก้าหลังครับ จังหวัดศรีสะเกษนะครับสองอำเภอได้แก่อำเภออุทุมพรพิสัย อำเภอภูสิงห์ รวมสองตำบลสามหมู่บ้านบ้านเรือนประชาชนเสียหายยี่สิบห้าหลังครับ จังหวัดยโสธรนะครับ อำเภอไทยเจริญสี่ตำบลเจ็ดหมู่บ้าน บ้านเรือนได้รับความเสียหายห้าสิบหลังนะครับ จังหวัดสุรินทร์ เกิดวาตภัย ในอำเภอพนมดงรักนะครับ สองตำบลสามหมู่บ้านบ้านเรือนเสียหายสามหลังมหาสารคาม อำเภอพยัคฆภูมิสองตำบลสามหมู่บ้านนะครับบ้านเรือนได้รับความเสียหายสิบสามหลังครับอุบลราชธานีสามอำเภอได้แก่อำเภอวารินชำราบอำเภอเดชอุดมอำเภอโขงเจียมรวมสี่ตำบลสี่หมู่บ้านบ้านเรือนเสียหายหกสิบสามหลังนะครับ ซึ่งกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยได้ประสานงานจังหวัดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ ให้การช่วยเหลือประชาชนในเบื้องต้นแล้วพร้อมสำรวจความเสียหายเพื่อดำเนินการช่วยเหลือตามระเบียบหลักเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องต่อไปทั้งนี้ประชาชนสามารถแจ้งเหตุและขอความช่วยเหลือทางไลน์ปภรับแจ้งเหตุหนึ่งเจ็ดแปดสี่โดยเพิ่มเพื่อนทางไลน์ ไอ ดี ไลน์นะครับ แอท หนึ่งเจ็ดแปดสี่ ดี ดี พี เอ็ม และสายด่วนนิรภัยหนึ่งเจ็ดแปดสี่ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงรวมถึงสามารถติดตามประกาศการแจ้งเตือนได้ที่แอปพลิเคชันไทย ไทย Disaster Alert นะครับขอขอบคุณข้อมูลทั้งหมดจากเพจกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ดี ดี พี เอ็ม ครับ สวัสดีครับ